ที่รำไม่เป็น
สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลจ้ะ
นะอันนี้ป้าที่ป้าทำจัดทำอย่างนี้เพราะว่าป้าอยากให้จะไปสร้างความกระตือรือร้นให้กับยูทูบเบอร์ที่รำยังไม่เป็น ให้รำให้ให้เอาเอาเอาใจออกมาว่า คนนี้ก็รำไม่เป็นคนนี้ก็รำไม่เป็นแล้วฉันจะดูใครอ่ะ เพราะนั้นทุกคนก็ต้อง ฝึกรำเอง หรือไม่ก็ มารวมกันฝึกรำก็ได้กับคนที่เขารำเป็นหลังจากเราเลิกงานอะไรไปแล้วก็มาฝึกรำ คือมันเหมือนกับสร้างความ ความกระตุ้นแล้วกันกระตุ้นว่าคนที่รำหนึ่งต้องรำเป็นสองต้องรำสวยสามก็ต้องยิ้มมาจากใจ หลายๆอย่างที่เวลารำขอพรอ่ะเวลาเราดูอ่ะของเรายิ่งถ่ายคลิปลงเพราะนั้นก็เลย ก็เลย อาจจะยังไม่เต็มที่วันนี้คือวันแรก คือวันแรกป้าจะไม่ อ่าไม่บอกว่าใครอยากรำก็ก็คือหมุนหมุนหมุนก็จริงอยู่แต่ว่า ทุกคนที่หมุนน่ะหนึ่งก็ต้อง รำเต็มที่ด้วย สอง ก็คือทำงานในพื้นที่ ตรงที่เราทำมาหากินเนี่ย ให้ให้เต็มที่ด้วยป้าก็จะดูตรงนั้นด้วยคือดูหลายอย่างรอบๆกันแต่จุดประสงค์หลักๆก็คืออยากจะให้เขาเรียกว่า up ถ้าภาษานะเขาก็เป็นทางการนะ อัปเกรดตัวเองอัปเกรดนางรำก็คือเรารำทุกวันเนี่ยจริงๆเรามาอยู่นี่แปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเนาะการรำมันจะต้องมีการพัฒนาขึ้นจากรำไม่เป็นเราก็ต้องค่อยๆขยับขึ้นมันจะต้องอยู่กับตัวของบุคคลนั้นๆด้วยว่าจะรู้จักพัฒนาฝีมือตัวเองหรือเปล่านะจากหลายๆคนบอกว่า สมมติอ่าสมมติอาทิตย์รำอย่างเงี้ยรำแรกมาหน้าบึ้งหน้าบึ้งใช่ไหมพอหน้าบึ้งปั๊บพอเราเราเราถ่ายกันรำก็เรามีจะมีเอ่อมีคลิปใต้คลิปใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ใช่ไหมก็จะมี เอฟ ซี ว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้ไม่รำคนนี้รำไม่ยิ้มคนนี้ไม่ยิ้มพอเราอ่านปั๊บ เราก็ต้องรู้ว่าอุ้ยเราไม่ยิ้มใช่ไหม เราก็ต้องมาพัฒนาตัวเองเราก็ต้องแยกเขี้ยวก่อนเป๊ปซี่ก่อน เวลาเราต้องนึกถึงเป๊ปซี่เยอะๆไม่โฆษณาให้เขานะ อ่าเป๊ปซี่ก็เป๊ปซี่อะไรก็ว่ากันไป ก็ให้มันคาฮะ โอ้
ได้เหมือนกันป้า
สร้างว่าเดี๋ยวว่าเนี่ย
มันคือมาติดเต็มเลย
ฮะ
เอาจริง
จะให้ไปอยู่ก็ไอ้นูเลยโอ้ยว่า อ่าเราต้องอยู่งั้นก็คือคือ
ชีส
เอฟ ซี ที่เขาดูเขาก็ต้องดูการพัฒนาของเราด้วยเพราะว่าอันนี้มันคือเราเริ่มแล้วเราเริ่มมีโน่นมีนี่เราเริ่มเริ่มสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นจุดรำเราก็ต้องสร้างเหมือนกันสร้างจุดเด่นตัวเองสร้างจุดเด่นของพื้นที่ของเราเนี่ยขึ้นมา ก็เลยอาจจะแรกๆอาจจะหลายๆคนอาจจะเฮ้ยทำไมวะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อไปป้าเชื่อว่าก็คงจะเป็นความ ความทำทุกวันทุกวันแล้วมันก็จะชินแล้วมันก็จะ อัตโนมัติของมันเอง ป้าก็เชื่อว่าทุกคนที่รำยังไม่เป็น ที่ป้ายังไม่ให้รำบางคนเนี่ย คือป้าจะ ให้พัฒนาตัวเอง ต้องดึงเอาความรู้สึกตัวเองออกมาก่อน เอา เรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละตามมันที่ป้าพูดมาแหละ
ครับเข้าใจแล้วครับ
อ่า ฝึกตัวเองฝึกตัวเองแล้วก็ดันตัวเองกระตุ้นตัวเอง
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ให้สมกับที่เขา ให้เรามารำถวายรำขอพรรำอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งอยู่นานๆยิ่งต้องอัปเดตที่ป้าทำแบ่งผลไม้หรือว่า ทำเป็นเซตเป็นอะไรพวกนี้น่ะ ก็คือเหมือนเราเราไปดูหลายที่มาแล้วก็มาอัปเกรดมาปรับปรุงพื้นที่ของเราค่อยๆทำไปเพราะนี่เป็นการเริ่มต้นที่ป้าทำตรงนี้แรกๆอาจจะขรุขระบ้างแต่ว่าเราก็เผื่ออนาคตเผื่อวันข้างหน้าถ้ามันมีโอกาสที่จะเจริญไปข้างหน้าแล้วก็เราก็คือเผื่อไว้ต้องวางต้องวางตรงนี้ไว้ในส่วนการสร้างสิ่งอื่นก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอันไหนที่เราพอจะปรับได้เลยแล้วก็ปรับเลย ปรับเลยปุ๊บปั๊บเลย ก็ฝากยูทูบเบอร์ ใครที่รำดีแล้วก็ก็โอเคก็ ทำต่อไปทำให้มันเสมอต้นเสมอปลายส่วนใครที่รำยังไม่เป็นหรือว่ายังไม่เอาใจออกมาเต็มที่ก็ ค่อยๆ ปรับปรุงกระตุ้นตัวเองให้ให้เหมือนเพื่อนเขา ก็คิดซะว่าต่อไปเราจะไม่มีใครรำนำหน้าแล้วนะเพราะเราไม่ต้องดูใครเรารำเป็นของเราเองแล้วก็ไปกับเขา มันจะได้ดูแบบสบายตาแล้ววันนี้มีรำห้าสิบเก้าคน
ป้าโถ
ห้าสิบเก้าคนเป็นชาวบ้านก็เรามาดูชาวบ้านกับยูทูบเบอร์รำแล้วก็มาลองดูกันว่าเขารำกับเรารำนี่มันแตกต่างกันหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อีกอันนึงชุด อ่ามีแนวคิดว่าชุดนะ อ่าพอดีคุยเรื่องเสื้อกับแอดมินนั่นแหละว่า ควรจะมีเสื้อแอดมินใส่ก็เลยคิดว่าจะทำเจ็ดวันไปเลยเจ็ดวันเจ็ดสีเป็นเสื้อแอดมินก็เลยมาคิดใส่กับชุดนางรำการรำ พอแต่งหน้าสวยๆแล้วชุดแต่ละครั้งที่รำมันก็ต้องเป็นเซตเดียวกันสีเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมาคิดว่า นางรำควรจะมีชุดเซตเสื้อ ที่มันเข้ากันในแต่ละวันก็เลยว่าเอ้ยเจ็ดวันในสักเจ็ดชุดดีไหม
โอ้เยอะไปป้า
ตามสีวันเหรอป้า
ฮะ ฮะ
ตามสีวันเหรอครับ
โอ้โห
สามสี่เออนี่ก็คือเป็นแนวคิดก็แล้วค่อยมาประชุมกันทีหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยใช่ไหม ก็ เออ จริงๆมันก็ถาวรนะอาจจะลำบากในการตัดชุดหน่อยสักแรกๆพอต่อไปชุดนี้ก็ใส่ได้ยาวเลย ใช่ไหม
ใช่ครับเห็นด้วยป้า
ใส่ได้ยาวนะถ้าไม่ปล่อยฝนตกแล้วมันออกเห็ดอะไรเงี้ย
มันจะได้เพิ่มสีสันเพิ่ม
อ่า มันก็คือแต่ละวันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้เราวันอะไรเราจะได้แต่งว่าวันนี้สมมติวันพุธ
ครับ
พุธสีเขียว
คือไม่ต้องมีใครบอกเลยเรารู้ว่าพุธสีเขียวเราเตรียมสีเขียวไว้เลย
ใช่
พรุ่งนี้วันอะไรปั๊บเรารู้ว่าสีอะไรเราเตรียมเซตไว้เลย
ใช่ครับ
คือเวลามาหาลำอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องวิ่งหาชุดว่าเฮ้ยเขาใส่สีอะไรก็เขาใส่สีขาวสีเหลืองอะไรแบบเนี้ยคือรู้วันแล้วว่าวันนี้ใส่สีนี้สีเนี้ยมันจะมันจะโอเคกว่าก็ก็เป็นแนวคิดของป้าเฉยๆแล้วถ้าใครโอเคไงก็ค่อยว่ากันไปกันเดี๋ยวเข้าที่ประชุมกัน
ก็เริ่มถอยออกไปหมดแล้วครับป้าเริ่มถอยออกไปหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครบแปดแล้วไง
ครับ
อืม
ลงจิมครบเลยเหรอ
ผมเอายาวเลย
เอายาวเลยใช่ไหม
เอาจนจบเลย
ก็ประมาณนี้แหละก็นางรำก็คือหน้าสวยชุดสวยรำสวยด้วยใจ คอนเซ็ปต์จบค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ยังเหลือสองนาทีเลย
เอาเจอแล้วบอกพอดีครับ
โอ้
เข่าเย็นเบิร์ดป้า
ยป้า
เข่าเย็นเบิร์ด
เหลือสอง
สาธุขอให้ป้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ เขาจะมาวิ่งมาต่อลุงแล้วแหละ
ป้าป้าของผมมาแน่
โอเคนะคะ
ต้องหาที่มาต่อลุงแล้ว
ที่ นะป้า
โอเคนะ
โอ้ย
ป้าจะ
ครับ
ป้ากิน
ใส่วัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ข้าวนะคะตอนนี้
ตามวันเนี่ยผมเห็น
ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์
ป้ากินแซ่บ
ด้วย
ด้วยนะครับ
ก็คือ
ป้าถ้าเกิดมีสีขาวล่ะ
ฮะ
สีขาว
สีขาว
เออก็สีขาวก็มีใส่อยู่แล้วไง สีขาวมือไหน
คือเอาอย่างนี้
ฮะ สีขาวมือไหน
เราก็ระบุวันไว้ไงว่าถ้าสีขาวคือมันไม่มีเราก็ระบุวันนะว่าอยากอยากใส่สีขาวสักวันหนึ่งเราก็ต้องระบุว่า
วันสะดวก ใช่
เอาสีเอาสีนั้นคือเราประชุมกันรู้แล้วว่าวันนี้เราใส่สีอะไร
อืม
เราประชุมในพื้นที่เรารู้แล้ว
ใช่ครับ
เอาเมฆเกิดวันเดียวกันครับพ่อ
อ้าวลูกเกิด
อ้าว เอาพอเปา
เอา
จะบอกว่าจะให้ลานตามสีวันเกิด
ที่ให้
คนก็ว่ามันตาบอดสีว่าว่ะ
ดอกไม้สวยมากเลยนะนี่
ย่างมานี่บ้านเขียวดัง
ถ้าถามว่าสีตามวันเกิด
อันนี้กุหลาบอะไรนี่
สีเขียวเออ
ป้าเขาเรียกกุหลาบอีกอย่างนี่ป้า
เขียวเพราะว่าเขียวเอา
ไงป้าป้าประกาศด่วน
กุหลาบอะไรคะนี่
หลับพันปี
กุหลาบพันปี ป้าบอกแล้วนะคะกุหลาบพันปีนะ
ไม่ต้องเอาจริงๆก็แค่วันเฉย
ป้าป้าน่าจะ
คะ โอ้
เอาไว้ใช้อย่าง
หนูว่านี่ดอกอะไร
ตำนาน
อันนี้เอาไปให้
โอ
เพราะชื่อ้ก็ชื่อก็น่า
กุหลาบพันปีนะคะ
ใช้ได้ การด่วนเลย
จะบอกว่านางล้ำก็บ่ได้ มันจะเปิดข้อมูล
ไหน
นี่นะคะ
คือ
ป้าประกาศด่วน
ได้ดูละครเรื่องอันนั้นไหมที่ ยาย่าเล่นน่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ
ทุกคน
อ่ากาสลองอะไรใช่ไหมเออ
จะ
กาสลอง อันนี้
กาสลอง
อันนี้อันนี้ดอกอะไรรู้จักไหม
แล้วอันนี้คือดอก
มีต้องให้รำนั่นลงไปนี่
ดอกผกากองก็คือชื่อของเขาก็อาถรรพ์
พอลงเรื่อง
ผักกากอง
แล้วอ่ะ
อันนี้ก็กุหลาบพันพันปี กุหลาบพันปี
เขาไม่ให้ปลูกในบ้านเขาให้ปลูก
อันนี้กุหลาบพันปีค่ะ
ในวัดในวาหรือในสวนสาธารณะได้
จริงค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ อันนี้กุหลาบพันปีค่ะ
ไม่แยกย่อยเดี๋ยวก็
เมื่อพันปีไหนแม่สมนเกิดท่านพันปีอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่
บอกบอกเคยเห็นค่ะ แต่ว่าป้าป้าบอกนะหันค่ะ
คือว่าพันปี
ได้
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ดอกกุหลาบสีแดง
แต่ป้าบอกว่า
เกิดวันอะไร
ฮะ
กุหลาบพันป
ลงแล้ว
ี
ฮะ
วันอาทิตย์ป่ะ
เดี๋ยว